สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้อยู่กับชุดแท้งค์น้ำหอสูงนะครับผมพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้เป็นหลังคาโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ทีมงานก็ยกตัวโครงสร้างขึ้น ตั้งแล้วก็ขึ้นแผงโซล่าเซลล์นะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะเดินถังน้ำขึ้นนะครับ ผมจะยกถังน้ำขึ้น ตัวนี้เป็นถังขนาด สามพัน ลิตรนะครับ <coughs> ถังขนาด สามพัน ลิตรที่จะยกขึ้นไป ใส่โครงสร้างข้างบนตัวนี้นะครับ งานโครงสร้างแข็งแรงเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับ สเปคค่อนข้าง ตัวใหญ่ ตอนนี้สูง สี่ เมตรนะครับผมจากไอตัวพื้นคอนกรีตตัวนี้นะครับ ขึ้นไปถึงตัวหอถังข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์สี่แผงนะครับผม ใช้ปั๊มขนาดสองแรง ส่งแรงดูดน้ำ ตัวนี้ดึงออกเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ นี่หน้างานนี้กำลัง เก็บรายละเอียดนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเก็บสีเหมือนข้างหลังนี่นะครับ วาง เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ดูสวยงามนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผมแป๊บน้ำกัลวาไนซ์เลยนะครับ แล้วเราก็พ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับ สวยงามเลยนะครับ อันนี้เป็นแผง mono half cell นะครับผม สี่ร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับ หลังใสนะครับตัวนี้ ตัวนี้ที่เราทำให้ลูกค้า งานสวยๆนะครับผมงานดี มีบันไดให้เรียบร้อยนะครับ บันไดขึ้นแล้วก็บันไดทำความสะอาดแผงมีให้หมดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดตั้งงานแท้งค์น้ำงานหอสูงนะครับสวยๆมาตรฐานครับเป็นงานโคกหนองนานะครับผมที่อยู่ที่ พี่ไม้นะครับเซตนี้ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผม ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์พร้อมบริการนะครับผมปรึกษาก่อนได้ครับผม ขอบคุณครับ